ครับผม สวัสดีครับ ลมสีว่อยๆ ครับ กับบรรยากาศยามแลงครับผม กำลังตำเครื่องครับ พริกตะไคร้ครับผม นี่ ว่าสิแกงขี้เหล็กครับผม มื้อนี้สิมาแกงขี้เหล็ก แม่ออกนะครับ เพิ่นสิแกงขี้เหล็กครับ กำลังตำพริก นี่ครับ ผักที่เตรียมไว้ครับผม นี่ครับ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ครับผม นี่ครับ โอ้ หอมแดงครับ หลายคัก นี่ข่าหั่น นี่ครับ ใบชะอมครับผม นี่ครับ อันนี้ครับ ข้าวเบือครับผม นี่ ข้าวเบือครับ ข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ เอามาโขลก นี่ครับผมครับ ต้มหนังครับ ภาพยนตร์นะครับ ต้มหนังครับ เรียบร้อยครับเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ต้มมันเปื่อยครับ น่าสิเปื่อยแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเรามาแกงเลยนะครับ
เฉยๆ มันยังไม่เสร็จ
นี่ครับ เพิ่มน้ำยานางครับ เป็นขวดเลยครับ น้ำยานาง ตะไคร้ครับผม ลงไป ข่าหั่นลงไป
ข่าอ่อน
ข่าอ่อนนะครับ หั่น แกงขี้เหล็กครับผม นี่ โอ้ครับ เดือดเรียบร้อยครับ น้ำผุดดวงๆ เลย นี่ครับ ตามด้วยขี้เหล็กครับผม เนี่ย ต้มนะครับ ต้มแล้วก็ปั่นไว้นะครับ ลงมาต้มครับเนี่ย ต้มสองน้ำนะครับ ขี้เหล็กเนี่ย ก่อนสิแกงนะครับ เอามาต้มสองน้ำก่อนนะครับ จั่งค่อยเอามาแกงได้นะครับ นี่ครับพริกครับผมพริกที่โขลกไว้ครับผม พริกหอมแดง เอาลงครับ ปรุงรสตามใจชอบครับผม ผงนัว
ใส่ปลาร้า
นี่ครับ น้ำปลาร้า นัวลึกนะครับ ต้องมีน้ำปลาร้าครับนี่ เพิ่มความเค็มนิดหน่อยครับน้ำปลา นี่ครับ
ข้าวเบื่อ
นี่ครับข้าวเบื่อครับ
ต้องเอาน้ำใส่ก่อนมันถึงไม่เป็นก้อน
ข้าวเบื่อผสมน้ำนะครับ น้ำยานางครับ
ถ้าใส่
โคแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับน้ำยานางใส่
มันจะได้ไม่เป็นก้อน
บ่ให้มันเป็นก้อนนะครับ นี่ครับลูกโดดครับเอาลงนี่ครับ สิได้ กัดกินง่ายๆครับเพิ่มความเผ็ด เรียบร้อยครับ
ใส่ต้นหอม
ขี้เหล็กสุกเบิดเอียงสุกเบิดแล้วครับต้นหอมครับลงไป นี่ครับ
ชะอม
ชะอมใบแมงลัก ผักอีตู
ผักอีตู
เรียบร้อย รอเสิร์ฟบัดนะ นี่ครับ แซ่บๆครับพี่น้อง แกงขี้เหล็ก เมนูอีสานอีกเมนูหนึ่งครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยครับ สูตรไผสูตรมัน นี่ครับ
ขี้เหล็กอ่อนมันเปื่อย พอแล้ว
นี่ครับ เรียบร้อยครับผมตักเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเคเลย